สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อุ้ยแชนแนลนะคะ วันนี้อุ้ยก็จะพาทุกคนไปเที่ยวท่ามหาราชนะคะแน่ไม่แน่เราอาจจะลงเรือแล้วก็ข้ามฟากไปฝั่งธนไปวัดอรุณราชวรารามกันค่ะ จริงๆแล้วว่าจะไปสวนรถไฟนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนฝันร้ายเหมือนเหมือนมีเสียงเนี่ยเสียงในฝันนะบอกว่าอย่าไปสวนเดิมหรือว่าไปป่าเดิมซ้ำๆอะไรสักอย่างตอนนั้นอะอยู่ในฝันนะมืดมากเป็นป่าอะไรแล้วก็มีน้ำด้วยอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าเมื่อคืนฝันเห็นเรือนี่ว่า เดี๋ยวจะได้เที่ยวตรงไหนบ้าง หรือว่าจะไปถึงตรงไหนบ้างนะคะ ก็ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะทุกคน ไปค่ะ ว้าว ทุกคนค่ะ อุ้ยลงรถเมล์มาแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินไปท่ามหาราชนะคะ โดยเลียบทางกับวัด ไม่ใช่วัดค่ะแกวัดโพทริปนี้ก็คือการเดินอีกแล้วค่ะทุกคน จริงๆตั้งใจว่าไม่อยากให้ถึงรถเลย เอ้ยรถไปถึงเลย แต่อยากเดินมากกว่านะคะ ก็เลยตัดสินใจลงรถแล้วก็เดินต่อนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะเป็นวิวของพระราชวังนะคะ สวยมากเลย นกแท้หรือนกปลอม ตอบข้ามา เจ้าเป็นนกแท้หรือนกปลอม เป็นนกแท้บินให้ดูหน่อยสิ บินบิน จุดถ่ายทอดน่าจะเป็นประตูที่มีการถ่ายทอดสดหรือเปล่าคะแดดร้อนมากค่ะ ทุกคนอุ้ยจำได้ ถ้าไปตรงเนี้ยเดินเข้าไปตรงนั้นเตืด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 จะเป็นท่าเรือท่าเตียน ซึ่งนั่งเรือไปลงที่วัดอรุณราชวรารามนะคะตอนมาตอนนั้นมากับเพื่อนเคยนั่งไปอยู่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับนั่ง ไปดีกว่าแต่เราจะไปท่ามหาราชก่อน ทุกคนเมฆสวยมากเลย ดูเมฆสิ เมฆสวยมาก ดู นุ่มมาก โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ฮัลโหล โอ้ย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  กึกกึกกึก ดูท่าเดินน้องสิ ไปแล้วบ๊ายบาย ท่ามหาราชครับผม เงียบมากเข้าได้ไหมเนี่ย อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นทุกคนอยู่ตรงนั้น ข้างๆก็จะมีร้าน ชับผ่านครับ ทุกคนดูวิว จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำพุหรือเปล่า เนี่ยข้างในก็จะมี เขาเรียกอะไรนะ ร้านขายของแต่เงียบมากๆเลย เราจะขึ้นไปดูวิวก่อนค่ะ อุ้ยมีวิวมีไปชมวิวต่อตรงนี้นะคะทุกคน สวยมาก ว้า ดูตรงนี้สิ ว้า คณะพยาบาลศาสตร์มหิดลอยู่ตรงนั้น แถวๆนี้น่าจะเป็นวังหลังมั้งที่เข้าใจ หรือว่าไม่ถูกก็ไม่รู้ ไม่น่าใช่ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าเนาะ ขึ้นไปต่อชั้นบน ลมเย็นดีมากค่ะทุกคน เดี๋ยวอุ้ยจะไปวัดอรุณดีกว่า แต่ขอท่อง คนหาร้านค้าไม่คึกคักเลย ร้านค้าคึกคักแต่คนอ่ะไม่คึกคักนะคะ เงียบเลย ดู ไม่มีคนเลยฮะ ท่าเรือปิดฮะ เรือไม่ออกจากท่านี้นะคะ คน เนี่ยปิดอยู่ ไม่จำหน่ายตั๋ว เรือก็ไม่ออกด้วย หลังจากเรือเดินผ่านก็โยกโยกแบบนี้แหละ เนี่ยคือวิวข้างบนที่ขึ้นไปเมื่อกี้ แล้วก็ถ่ายวิวลงมาให้ดูนะ ดูสิข้างๆท่าเรือก็จะเป็นบ้านคนนะคะ อ้าว แล้วถ้าท่าเรือนี้ปิด ท่าเรือท่าเตียนจะปิดไหมคะ น้ำขวดเท่าไหร่คะ น้ำขวดเท่าไหร่คะ สิบบาท เอาค่ะ ขอบคุณค่ะ หิวน้ำได้น้ำแล้วครับ วัดมหาธาตุจะอยู่ตรงข้ามเลยนะคะทุกคน ก็คือเดินออกมาจากท่ามหาราชแล้วก็คือเข้าประตูวัดได้เลย นี่นี่เนี่ยก็คือวัดเลยนะเนี่ย วัดมหาธาตุเลยนะคะ ไปครับ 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 วัดธาตุปิดฮะ เราก็เลยตัดสินใจมาลงที่ท่าเรือท่าเตียนเพื่อที่จะไป วัดอรุณแทนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวัดอรุณจะเปิดไหมเหมือนกัน เราไปเสี่ยงดวงกันเนาะ ท่าเรือปิด ท่าเรือปิดเสาร์อาทิตย์
ปิดเสาร์อาทิตย์
เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับสรุปทริปนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เห็นแค่ท่ามหาราชนะคะ ตอนนี้อุ้ยหมา อุ้ยเจอหมาอีกแล้วทุกคนหมาวัดเดิมเลยอ่ะ เอ๊ะน้องจะเห่าไหมอ่ะ หมาพันธุ์ดุไหมเนี่ย แต่อุ้ยก็ไม่มีอะไรนะ น้องก็คงไม่เห่าหรอกมั้ง น้องขาก็อยู่ก็อยู่ด้วย ว้าหมาขี้ หมาอื้ออ่ะ อื้อหน้าบ้าน <laughs> มีหันมามองด้วยนะ เนี่ย ไปละไปละ กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน เพิ่มยอด sub ให้อุ้ยด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกัน vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย